สวัสดีครับท่านผู้ฟัง เมื่อวอลเลย์บอลหญิงไทย ส่งท้ายคัดโอลิมปิก สองพันยี่สิบสี่ ด้วยการชนะโคลอมเบีย สามต่อหนึ่ง เซตทำให้ทีมชาติไทยเราจบที่ ห้า ของการแข่งขันในรายการนี้ จากผลชนะ สี่ แพ้ สาม มีอยู่ สิบเอ็ด แต้มนะครับ เอาละครับเพื่อเป็นการไม่เสียเวลา เราไปฟังคอมเมนต์นานาชาติกันเลยดีกว่านะครับ คอมเมนต์ที่ หนึ่ง ฉันเชียร์ทีมลาตินอเมริกาทุกทีม โคลอมเบียเล่นได้ดีมาก แต่ฉันก็รักทีมไทยด้วย คนนี้น่าจะมาจากโดมินิกันนะครับ คอมเมนต์ที่ สอง ประเทศไทยเป็นตัวอย่างที่ดี ที่คุณไม่จำเป็นต้องมีส่วนสูงในการเผชิญหน้ากับทีมที่สูงเท่าๆกัน คอมเมนต์ต่อมานะครับ ฉันภูมิใจกับประเทศไทยมาก แม้ว่าฉันจะเป็นคนฟิลิปปินส์ก็ตาม ประเทศไทยพิสูจน์ให้เห็นแล้วว่า พวกเขาคือราชินี แห่งวอลเลย์บอล แห่งเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ คนนี้มาจากฟิลิปปินส์นะครับ คอมเมนต์ต่อมานะครับ มันเป็นเกมที่สนุกและผู้ชมก็ตึงเครียดมาก โคลอมเบียเล่นได้ดีมาก ยินดีด้วยกับชัยชนะ สี่ นัดติดต่อกันของทีมไทย คอมเมนต์ต่อมานะครับ เกมที่ยอดเยี่ยมทั้งสองทีม ความมุ่งมั่น และการทำงานเป็นทีมที่ยอดเยี่ยม คอมเมนต์ต่อมานะครับ โคลอมเบียเล่นได้ดีและแข็งแกร่งมาก ไม่สำคัญกับขนาดร่างกายในแมตช์นี้ไทยแลนด์ คอมเมนต์ต่อมานะครับ นุสลาเคลื่อนที่เร็วรับบอลท้ายเซตที่ สี่ ถือเป็นแพนเค้กเหินฟ้าที่ยอดเยี่ยมจริงๆ คอมเมนต์ต่อมานะครับ ฉันสนับสนุนประเทศไทย พวกเขาน่าทึ่งมาก แม้ว่าท่าทางของพวกเขาจะไม่สูง เท่ากับผู้เล่นของประเทศอื่นก็ตาม คอมเมนต์ต่อมานะครับ ว้าว ไทยแลนด์ คุณทำได้ยอดเยี่ยมมาก ภูมิใจในตัวคุณที่เป็นตัวแทนของอาเซียนได้ดีในทัวร์นาเมนต์นี้ คอมเมนต์ต่อมานะครับ ด้วยความรักและความเคารพต่อทีมโคลอมเบียที่กำลังเติบโต คอมเมนต์ต่อมานะครับ โคลอมเบียสู้ดี คอมเมนต์ต่อมานะครับ โคลอมเบียเล่นได้ดีมาก ประเทศไทยแม้มีขนาดเล็กแต่ดุร้ายมาก คอมเมนต์ต่อมานะครับ ยินดีกับประเทศไทยด้วยชัยชนะ เกมอะไรอย่างนี้ ยิ้มสู้ และเต็มไปด้วยจิตวิญญาณ คอมเมนต์ต่อมานะครับ ยินดีกับทั้งสองทีม ผลงานที่ยอดเยี่ยมของโคลอมเบีย โดยมีผู้เล่นปกติเพียง สาม คน ในรายชื่อตัวจริง คอมเมนต์ต่อมานะครับ สาวไทยเก็บชัยชนะได้ดี โคลอมเบียเล่นดีแต่เราก็ผ่านมาได้ ชัยชนะ สี่ นัดติดต่อกัน ต้องสร้างความมั่นใจให้กับอนาคต ชอบดูทีมไทยของเรา คนนี้น่าจะเป็นคนไทยนะครับ คอมเมนต์ต่อมานะครับ ขอแสดงความยินดีกับชัยชนะ สี่ นัดสำหรับทีมไทยของฉัน การพบกันครั้งแรก ฉันยอมรับว่าโคลอมเบียเล่นได้ดีมากในนัดนี้ โดยเฉพาะอแมนดาตีแรงทุกครั้งที่เข้ากลาง สาม เมตร ฉันเห็นด้วยกับเธอ บล็อกยังไงเราก็บล็อกไม่ได้ แต่ยังไงก็ชนะนะสาวๆ <laughs> ต้องใช้ประสบการณ์ช่วยนะ นับถือโคลอมเบียมาแข่งกันใหม่นะ คนนี้น่าจะมาจากประเทศไทยเรานะครับ คอมเมนต์ต่อมานะครับ ยินดีด้วยประเทศไทย ฉันมีความคิดเห็นแบบเดียวกันว่าลิเบโร่ของทีมชาติไทยไม่มีประสิทธิภาพ ไม่ได้ทำหน้าที่ของลิเบโร่ มักจะผิดตำแหน่งเหมือนในเกมที่ผ่านมาฉันคิดว่านี่คือจุดบอดของประเทศไทยเทียบกับโคลอมเบียเธอวิ่งไปทั่วสนามจริงๆคนนี้แอดไม่รู้ว่าเป็นคนชาติไหนนะครับช่างเป็นเกมไทยแลนด์สนับสนุนคุณเสมอคอมเมนต์ต่อมานะครับไทยดูเหนื่อยมากกับนัดที่แล้วและไม่สามารถบุกได้ดีในขณะเดียวกันโคลอมเบียเล่นได้ดีมากและยังมีพลังอยู่มากอย่างไรก็ตามยินดีกับประเทศไทยด้วยชัยชนะคอมเมนต์ต่อมานะครับควีนบีมกลับมาแล้วนักตบคนโปรดของผมคนนี้ไม่รู้ว่ามาจากประเทศไหนนะครับคอมเมนต์ต่อมาครับนับถือทั้งโคลอมเบียไทยจากบราซิลคอมเมนต์ต่อมานะครับขอแสดงความยินดีกับประเทศไทยทุกคนสุดยอดมากคอมเมนต์ต่อมานะครับยินดีด้วยประเทศไทยภูมิใจในตัวคุณคอมเมนต์ต่อมานะครับประเทศไทยแสดงให้โลกเห็นอีกครั้งว่าขนาดร่างกายไม่สำคัญไม่ต้องสงสัยเลยสำหรับงานชิ้นเอกชิ้นนี้คอมเมนต์ต่อมานะครับขอแสดงความยินดีกับทั้งสองทีมคอมเมนต์ต่อมานะครับเกมที่ยอดเยี่ยมของทั้งสองทีมคอมเมนต์ต่อมานะครับยินดีกับทีมไทยด้วยนะครับคนนี้เป็นคนไทยนะครับขอชื่นชมหัวใจสาวๆนักกีฬาทีมชาติไทยทุกคนทุกคนสู้สุดหัวใจจริงๆยินดีกับชัยชนะด้วยคอมเมนต์ต่อมานะครับชัยชนะที่จะมาถึงประเทศไทยคอมเมนต์ต่อมานะครับเบอร์สิบสามนุสลาเซตเตอร์ในตำนานของไทยก้าวขึ้นมาบนเกมแห่งชัยชนะครั้งนี้คอมเมนต์ต่อมานะครับฉันกำลังดูทีมโคลอมเบียเติบโตขึ้นยินดีด้วยคอมเมนต์ต่อมานะครับวิดีโอของคุณเป็นเครื่องพิสูจน์ถึงพลังของเนื้อหาที่มีคุณภาพอย่างแท้จริงวิธีที่คุณนำเสนอข้อมูลด้วยความชัดเจนและวิดีโอของคุณทำให้ฉันได้รับข้อมูลเชิงลึกอันมีค่าที่ไม่เคยพบมาก่อนอันนี้ไม่รู้ว่าเป็นคอมเมนต์อะไรนะครับคอมเมนต์ต่อมานะครับว้าวไทยแลนด์คว้าชัยนัดที่สี่ติดต่อกันพวกคุณสุดยอดมากคอมเมนต์ต่อมานะครับคอมเมนต์ของคนไทยสุดยอดไทยแลนด์อ่อนล้าไปมากแต่กลับชนะมาได้คอมเมนต์ต่อมานะครับโคลอมเบียต้องกลายเป็นทีมที่ยอดเยี่ยมคำทักทายจากบราซิลถึงโคลอมเบียคอมเมนต์ต่อมานะครับตัวเล็กยิ้มแย้มอยู่เสมอและเป็นนักตบที่ยอดเยี่ยมคอมเมนต์ต่อมานะครับทีมไทยเหนื่อยอย่างเห็นได้ชัดเพราะทีมเล็กต้องทำงานหนักขึ้นและเร็วขึ้นทุกนัดที่ผ่านมาพวกเขาไม่มีทางเลือกในสี่นัดสุดท้ายพวกเขาเพียงต้องทำงานให้สำเร็จเท่านั้นนั่นคือปล้นรักพวกคุณทุกคนมดไฟราชินีแห่งเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ทีมเล็กๆที่ทำให้ทุกคนกลัวได้ไปเมืองไทยเรายืนเคียงข้างคุณจุ๊บจุ๊บคนนี้ไม่รู้ว่ามาจากประเทศไหนนะครับคอมเมนต์ต่อมานะครับในฐานะคนโคลอมเบียฉันอยากจะบอกว่าฉันรักสาวๆของคุณมากโดยเฉพาะลาร่าที่เธอสวยและเล่นได้ดีมากคอมเมนต์ต่อมานะครับเรารักคุณประเทศไทยจากตุรกีคอมเมนต์ต่อมานะครับคอมเมนต์ของคนไทยเหนื่อยล้ามากแต่ใจสู้สุดๆรักนะทีมชาติไทยคอมเมนต์ต่อมานะครับมาจากอิตาลียินดีด้วยประเทศไทย คอมเมนต์ต่อมานะครับ รักโคลอมเบียจากไทย คอมเมนต์ต่อมานะครับ แฟนวอลเลย์บอลคงคิดถึงไทยในโอลิมปิกแน่ๆ คอมเมนต์ต่อมานะครับ ขอบคุณสำหรับทุกสิ่งและทุกคนจากประเทศไทย คอมเมนต์ต่อมานะครับ ยินดีกับทีมไทยด้วย คอมเมนต์ต่อมานะครับ Classic Thailand เอาละครับก็จบลงไปแล้วสำหรับตัวอย่างคอมเมนต์นานาชาตินะครับ ที่พวกเขาได้แสดงความคิดเห็นอยู่ใต้คลิปวิดีโอของวอลเลย์บอลเวิลด์นะครับสำหรับคลิปนี้ใครมีความคิดเห็นกันยังไง ก็สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปได้เลยนะครับ ขอบคุณครับ